1 2 3 4 5 6 7 8พี่หนิงโสดเปล่า9 9 คน10พี่ก็โสดนี่ชุดโสดเปล่า
ไม่โสดอ๋อทำไมไม่
นี่ชุดโสดโอเค11 2นับแล้ว
จะรับตัวเองไหม
12
ใช่
เหรอ
เอ้าแน่นอนสิครับ
เราได้อะไรอ่ะ
อะไรนะ
เราได้อะไรอ่ะ
ถามเพื่อความรู้ แสดงว่าแฟนคลับเราโสดเยอะกว่ามีแฟน
คือถ้ามีแฟนก็คงมาตามไม่ได้
เราจะต้องทำให้ทุกคนโสด
เดี๋ยว
อะไรนะ เป็นแฟนกันจะได้ไม่โสด
ก็ได้ยิน
เราหูดีเรานึกว่าเราฟังพลาดเหตุผลที่มาหาเราไม่ใช่มาหาเรา มาหาแฟน
ทางผ่าน
ใช่สินะเอ็มมันแค่ทางผ่านส่วนพี่เอ็มว่าทางผ่านตลอด
ยังไงยังไง
อย่างนั้นแหละพี่เอานิกสวยโสดเปล่า
โสด
โสดเนาะ
โสด
วันนี้โสด
เดี๋ยวนะ